นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้มายื่นหนังสือต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายพ้นจากสมาชิกพรรคและหัวหน้าพรรคก้าวไกลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 24 หรือไม่และจะมีความผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 112 วรรค 1 หรือไม่จากกรณีการถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนเพราะเป็นหนึ่งในคุณสมบัติต้องห้ามขณะที่มาตรา 112 ระบุว่าคนที่รู้อยู่แล้วว่าคนที่ไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการเป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเฮรัญญิกรวมถึงกรรมการบริหารอื่นของพรรคแต่ยินยอมรับการแต่งตั้งเพื่อดำรงตำแหน่งดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่พรรคการเมืองแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตามวรรคหนึ่งโดยรู้ว่าคนนั้นไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามก็ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทเช่นกันทั้งนี้ในข้อบังคับของพรรคก้าวไกลซึ่งยังใช้บังคับอยู่ในขณะที่นายพิธาแสดงตนเป็นสมาชิกพรรคในข้อ 12 ระบุว่าสมาชิกต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามคือเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ลงรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาเป็นสมาชิกพรรคข้อ 21 กำหนดการสิ้นสมาชิกว่าเมื่อขาดคุณสมบัติตามข้อ 11 หรือมีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 12 ส่วนข้อ 37 ได้บอกว่ากรรมการบริหารพรรคจะสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อพ้นจากสมาชิกภาพดังนั้นข้อบังคับพรรคก้าวไกลในข้อที่ 12 วงเล็บ 6 จึงรวมถึงลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 ทุกอนุมาตราและในวงเล็บ 3 กำหนดว่าคนที่ถือครองหุ้นสื่อใดๆเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ลงสมัครนายเรืองไกรกล่าวด้วยว่าเหตุผลดังกล่าวทำให้มีเหตุต้องร้องต่อกกต.เพื่อให้ตรวจสอบเพิ่มเติมว่านายพิธาจะเข้าข่ายต้องพ้นจากสมาชิกพรรคและหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือไม่ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลแต่งตั้งหรือยินยอมให้นายพิธาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคโดยรู้หรือควรรู้ว่านายพิธามีลักษณะต้องห้ามอย่างไรในการดำรงตำแหน่งดังกล่าวนั้นก็จะเข้าข่ายมีความผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 112 วรรค 2 หรือไม่ขณะที่กรรมการบริหารอื่นของพรรคที่ร่วมรับรู้หรือสนับสนุนให้นายพิธานั้นยังคงเป็นสมาชิกและหัวหน้าพรรคก็จะเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 หรือมาตรา 86 ด้วยหรือไม่ส่วนผู้รับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสของพรรคก้าวไกลทุกคนที่ยินยอมหรือยอมรับให้นายพิธานั้นใช้สถานะของหัวหน้าพรรคลงนามรับรองให้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อก็จะเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องจึงขอให้กกต.นั้นตรวจสอบเพิ่มเติมในเรื่องนี้ส่วนสาเหตุที่ตนยังไม่กล่าวหานายพิธาในการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อกกต.หรือไม่นั้นเนื่องจากไม่มีสถานะตามข้อบังคับพรรคซึ่งเป็นประเด็นที่กกต.ต้องวินิจฉัยก่อนทั้งนี้การถือหุ้นไอทีวีเดิมเมื่อปี 2549 เป็นชื่อของบิดา ก่อนมาปรากฏเป็นชื่อของนายพิธาเมื่อปี 2551 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งตนได้รวบรวมหลักฐานเตรียมยื่นต่อกกต.แล้ว โดยพบว่าเลขหุ้นมีการเคลื่อนไหว เนื่องจากยังมีการดำเนินกิจกรรมอยู่ สัดส่วนของผู้ถือหุ้นนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปมา แต่หุ้นของนายพิธานั้นยังมีอยู่เท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อเป็นคำร้องแล้ว ก็ให้พรรคก้าวไกลและนายพิธาไปยื่นแก้ข้อกล่าวหาตามขั้นตอน คนตัดสินคือกระบวนการยุติธรรม ซึ่งณวันนี้คิดว่าต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกับกรณีการถือหุ้นสื่อของนายธนาธร รอดหรือไม่รอดนั้น ขึ้นอยู่กับการต่อสู้คดีของนายพิธาและการตัดสินของศาลค่ะ
การที่ทางรองประธานกกตค่ะออกมาเปิดเผยว่าคะแนนถูกส่งเข้าไปยังส่วนกลางการรายงานของกกตส่วนกลางล่าช้าเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีไฟดับแล้วก็มีกรณีที่อินเทอร์เน็ตในบางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยค่ะอาจจะติดติดดับดับบ้างตรงนี้ทาง WeWatch เนี่ยในฐานะผู้สังเกตการเลือกตั้งเราตั้งข้อสังเกตยังไงบ้างคะ
จริงๆเป็นปัญหาทางเทคนิคนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าปัญหานี้กกต.น่าจะหาวิธีแก้ไขหมายถึงว่าถ้าเขาจะตอบให้ชัดเจนเนี่ยคิดว่ามันมีวิธีแก้ไขและควรที่จะทำเป็นบทเรียนนะครับว่าจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็ควรที่จะทำความกระจ่างให้กับประชาชนด้วยครับว่า พอเขามีปัญหาแล้วเนี่ยกกต.ลงไปแก้ไขให้มันเป็นรูปธรรมยังไงนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไปใน recommendation
การใช้เครื่องลงคะแนนนะคะ ตรงนี้เรามีมุมมองยังไงบ้างเพราะว่าอย่างในต่างประเทศอะค่ะที่มีประชากรเยอะก็จะใช้รูปแบบวิธีนี้เพื่อลดความผิดพลาดอะค่ะเรามองว่าประเทศไทยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ถ้าถามว่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ครับอย่างที่ทุกท่านรู้นะครับว่า กกต.เนี่ยได้พัฒนาเครื่องลงคะแนนอัตโนมัติมาถึงรุ่นที่ 4 แล้วนะครับโดยได้แบบอย่างมาจากประเทศอินเดีย และ มันมีคอมเมนต์หลายเรื่องนะครับแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้กกต.ก็เปิดให้ทดลอง โดยหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานการศึกษาหลายที่มากคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความพร้อมที่กกต.หมายถึงว่ากกต.อาจจะคิดเรื่องความพร้อมหรือการที่เมื่อไหร่ที่เขาจะเปิดให้ใช้นะครับแต่ผมเรียกร้องอยู่2เรื่อง เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ตามนะครับมันจะต้องมีการ verify คือการตรวจสอบโดยองค์กรที่รับการยอมรับและเชี่ยวชาญเรื่องนั้น นะครับแล้วก็ต้องเป็นองค์กรที่เป็นกลางด้วยครับ คือในทุกประเทศเนี่ยเขาจะมีเรื่องนี้นะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมักจะอย่างเหมือน Rapid Report เมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยทาง WeWatch ก็เรียกร้องให้ verify source code นะครับโดยองค์กรที่เชื่อถือคือมันกระทบได้ เครื่องมือหรือแอปพลิเคชันใดๆก็ตามเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับผลคะแนนเกี่ยวข้องกับการแพ้ชนะในการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจสอบก่อนที่จะใช้ครับมีการทดสอบว่ามันใช้ได้จริงไม่มีการแทรกแซงใดๆอันนี้เป็นหลักการนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีหลายประเด็นเยอะมากเช่น เครื่องลงคะแนนรุ่นสุดท้ายที่ผมไปทดสอบเนี่ยเขาไม่มีหูฟัง สำหรับผู้พิการทางสายตาที่จะกด confirm แล้วได้ยินว่าตัวเองกด confirm หมายเลขอะไร คือผมอยากจะบอกว่าการเลือกตั้งมันต้อง inclusive ไง ใช่ไหมฮะคือคุณต้องให้ทุกคนเข้าถึงการเลือกตั้งให้ได้ คุณจะใช้เครื่องมือใดๆก็ตามเนี่ยและถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เครื่องมือนั้นนะแล้วมันกระทบกับผู้พิการหรือคนที่เขามีปัญหาเนี่ยคุณจะต้องเอาเขามาเข้าร่วมในการออกแบบมาเข้าร่วมในการ ใช้งานหมายถึงว่าให้เขาทดสอบก่อน นะครับเอาเขาเข้ามาร่วมก่อนอันนี้เป็นข้อเรียกร้องของเรา ผมอยากทำความเข้าใจกับสาธารณะด้วยนะครับคือเราเป็นองค์กรภาคประชาชนที่ไม่ได้สังเกตการเพื่อการสังเกตการนะครับคือเป้าหมายของเราชัดเจน ว่าเราเห็นแล้วว่าปัญหาของการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค มันไม่ใช่แค่เพียง กระบวนการจัดการเลือกตั้งอย่างเดียวปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องโครงสร้างและกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายเลือกตั้งที่มันเป็นอุปสรรคนะครับเป็นอุปสรรค แม้กระทั่งกกต.เองก็ยอมรับกับเราว่าหลายๆข้อกฎหมายหลายข้อเป็นอุปสรรคในการที่จะแก้ไขและปรับปรุงมันเพื่อทำให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรา WeWatch เนี่ยต้องการจะทำงานหลังการเลือกตั้งเพื่อที่จะเป็นปฏิรูปกฎหมายเลือกตั้ง นะครับอันนี้ชัดเจน การที่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องทำงานเรื่องนี้จริงจังนะครับเราต้องมีการมีส่วนร่วมเราต้องการคนที่จะมาช่วยรณรงค์และรวบรวมปัญหาและข้อเสนอแนะกับเรา นะครับเพราะว่า WeWatch ต้องการจะทำ ถ้าเราลงทะเบียน ไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้า แล้วเราไม่สามารถไปได้ในวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย เรายังมีสิทธิ์ที่จะกลับไปเลือกตั้งที่ภูมิลำเนาเราได้ ผมถามว่าคุณเอาออกทำไม คือมันเป็นการสนับสนุนมันเป็นการทำให้คนเข้าถึงสิทธิการเลือกตั้ง มันสนับสนุนให้คนออกมาใช้สิทธิ์ อย่างที่คุณกิตพูดไปนะครับว่า หลักการใหญ่ๆในเชิงสากลแล้วเนี่ยมันมี2ข้อหนึ่งคือถ้าคุณเป็นองค์กรที่ทำเรื่องการจัดการเลือกตั้งเนี่ยคือหนึ่งคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าถึงสิทธิของเขาตามรัฐธรรมนูญสองก็คือคุณต้องทำให้สิทธิเขาได้ถูกรับนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องสากลเลยเราขอเรียกร้องว่ากกต.เนี่ยจะต้องแก้ปัญหาหรือปรับปรุงโดยใช้หลักการ2ตัวเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะแก้ไขหรือคุณเห็นปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยคุณต้อง ทำ2ข้อนี้ครับ แม้อันนี้ผมยกตัวอย่างนิดนึงครับ เราเรียกร้องคือ WeWatch เนี่ยเรียกร้องมาหลายครั้งแล้วไปยื่นหนังสือยื่นข้อเสนอแนะกกต.หลายครั้ง โดยเฉพาะเรื่อง inclusive election เนี่ย คือดูต่างประเทศนะครับคือกกต.ไปดูงานต่างประเทศหลายประเทศมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียเช่นฟิลิปปินส์หรือแม้กระทั่งเนปาล คือถ้าคุณเป็นคนพิการทางสายตาหรือคุณเป็นคนพิการประเภทอื่นก็ตาม ทุกประเภทเนี่ย แม้กระทั่งป่วยติดเตียงนอนอยู่บ้านเนี่ย Mobile Unit ก็คือหน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่ไปตามบ้าน สมมติว่าคุณติดเตียงกับคุณมาเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยทางกกต.จะต้องจัดหน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่ พร้อมผู้สังเกตการภาคประชาชน พร้อมผู้สังเกตการพรรคการเมืองอย่างน้อย3พรรค พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปกันเป็นหน่วย และไปตามบ้านที่ลงทะเบียนไว้ และจัดให้มีการเข้าถึงสิทธิการเลือกตั้งของเขาในบ้านเลยนะครับที่อินโดนีเซียเนี่ยชัดเจน คุณป่วยติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณจะผ่าตัดอะไรเนี่ย เขาลงทะเบียนนะครับแล้วกกต.จะต้องเอาหน่วยเคลื่อนที่ไปตามโรงพยาบาล ทำได้ครับแต่ประเทศไทยเราทำไม่ได้ แม้กระทั่งที่ฟิลิปปินส์ คุณถูกจองจำอยู่ในคุกแต่ยังไม่ได้ตัดสิน คุณมีสิทธิ์เลือกตั้งครับเขาต้องจัดหน่วยเลือกตั้งในคุก ในเรือนจำให้คุณอันนี้คุณไปเช็คได้เลยนะครับว่าเขาทำกันมายาวนานมากเพราะว่า ข้อแรกที่ผมพูดไปก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงสิทธิการเลือกตั้งเป็นหน้าที่นะครับแต่บ้านเราทำไม่ได้เพราะอะไรครับมันมีข้อกฎหมายเขียนว่าการเลือกตั้งต้องทำในหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นมีวัดเสนอว่าให้เปลี่ยนเถอะกฎหมายเนี่ยปรับเถอะคุณปรับได้
กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้มีการเผยแพร่รายงานของสถิติการครอบครองหัวรบนิวเคลียร์จำนวน 1,419 ลูก จนถึงวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งลดลงจากสถิติ 1,515 ลูก ที่เคยเปิดเผยไปเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ขณะที่เงื่อนไขตามข้อตกลง New START ซึ่งเป็นสนธิสัญญาสันติภาพระดับทวิภาคี ว่าด้วยการลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กำหนดโควต้าการครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ไว้ที่ 1,550 ลูก ทั้งนี้จากจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่สหรัฐครอบครองทั้งหมดในปัจจุบันมีอยู่ 662 ลูก ติดตั้งบนขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM ลดลงจากสถิติ 686 ลูก เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ขณะที่เงื่อนไขตามข้อตกลง New START ซึ่งเป็นสนธิสัญญาสันติภาพระดับทวิภาคี ว่าด้วยการลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์กำหนดโควต้าการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์บนขีปนาวุธไว้ที่ 700 ลูก ส่วนระบบการขนส่งและลำเลียงขีปนาวุธอยู่ที่ 800 ชุด รวมถึงระบบที่ไม่ได้ใช้งาน ซึ่งเป็นตามเกณฑ์สูงสุดของสนธิสัญญา New START ขณะเดียวกันเนื้อหาในแถลงการระบุด้วยค่ะ ว่าการเปิดเผยดังกล่าวของสหรัฐนั้น เป็นเจตนาแสดงความโปร่งใสต่อรัฐนิวเคลียร์ด้วยกัน และลดความเข้าใจผิด การติดต่อสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ตลอดจนการแข่งขันด้านอาวุธ ด้วยเหตุนี้รัฐบาลมอสโก ขอเรียกร้องรัสเซียปฏิบัติตามเงื่อนไขระหว่างประเทศที่สอดคล้องกัน และปฏิบัติตามข้อตกลง New START แม้รัฐบาลมอสโกประกาศระงับความร่วมมือส่วนนี้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ตาม ปัจจุบันรัสเซียและสหรัฐครอบครองหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุด เป็นอันดับ 1 และ 2 ของโลกตามลำดับ โดยปริมาณหัวรบนิวเคลียร์ที่ทั้งสองประเทศมีอยู่นั้น รวมกันเป็นสัดส่วนมากกว่า 90% ของหัวรบนิวเคลียร์ที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลกอันหนึ่ง การลงนามในข้อตกลง New START เกิดขึ้นเมื่อปี 2553 ที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กโดยผู้นำสหรัฐและรัสเซียในเวลานั้นคือประธานาธิบดีบารักโอบามาและประธานาธิบดีดิมิทรีเมดเวเดฟข้อตกลงนั้นมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในอีก1ปีต่อมาแต่ทั้งสองประเทศบรรลุข้อตกลงเมื่อปี 2564 ขยายระยะเวลาของ New START ออกไปอีกอย่างน้อย 5 ปีโดยมีสาระสำคัญคือการจำกัดการครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศนั้นไม่ให้เกิน 1,550 ลูกค่ะ